เป็นโรงเบียร์ที่เปิดมาแล้ว สี่ร้อยสามสิบหก ปี ไม่ได้ดังแค่ในประเทศแต่ดังระดับโลก เก่าแก่และใหญ่ที่สุดในเมืองมิวนิกกับร้านนี้เลยครับ Hofbräuhaus เป็นจุดหมายปลายทางของคอเบียร์ทั่วโลก ยกให้เป็นร้านอาหารที่วุ่นวายสุดเท่าที่เคยไปมา แปลกใหม่สนุกสนานและโคตรมัน ใหญ่ขนาดเป็นอาณานิคมได้เลย แต่โต๊ะเต็มตลอด การหาที่นั่งต้องใช้ความสามารถชั้นสูง แย่งชิงกันแบบเก้าอี้ดนตรี ต้องแชร์โต๊ะกับคนอื่น นั่งติดกันเหมือนรถเมล์ร้อนบ้านเรา เก้าอี้ที่เนี่ยมีค่ามาก แค่วิ่งหาโต๊ะก็สนุกละ <laughs> ร้านเนี้ยขายอาหารบาวาเรียแบบดั้งเดิม และแน่นอนมาเหยียบถึงโรงเบียร์เยอรมันแล้วก็ต้องกินขาหมูเยอรมันกับไส้กรอกรวมเยอรมัน ขาหมูคือชิ้นใหญ่แบบวัวตายควายล้ม ตัวหนังคือโคตรกรอบเค็มนิดๆ ตัวเนื้อชุ่มฉ่ำไม่เหนียว กินกับน้ำเกรวี่ dark เบียร์เข้ากันมาก เป็นครั้งแรกของนุสำหรับ potato dumpling texture แบบเนี้ยโคตรหนึบจานใหญ่ขนาดเนี้ยยี่สิบเอ็ด ยูโรหรือประมาณ แปดร้อย บาท จานไส้กรอกรวมจะมีไส้กรอก สาม ชนิด ไส้กรอกหมู ไส้กรอกเวียนนา และไส้กรอกชาววัง มาพร้อมกะหล่ำปีดองและมันฝรั่ง ไส้กรอกคืออย่างดีอร่อยทุกแบบ ทั้งยาวทั้งใหญ่ใครๆก็ชอบ <laughs> แต่สิ่งที่ชอบที่สุดในจานนี้คือกะหล่ำดอง ตัดเลี่ยนได้ดีมาก โดนไป สิบแปดจุดห้า ยูโรหรือประมาณ เจ็ดร้อย บาท ปิดท้ายด้วยขนมหวาน เป็นแพนเค้กฉีกสไตล์ออสเตรีย โรยด้วยน้ำตาลไอซิ่ง เสิร์ฟมาพร้อมกับซอสผลไม้ นุ่มๆ เปรี้ยวหวานอร่อย แต่จานใหญ่ไปหน่อยนะครับ ราคา สิบจุดห้าศูนย์ ยูโรหรือประมาณ สี่ร้อย บาท ตัวร้านอยู่ใกล้จัตุรัสกลางมาเรียนพลัส ใครมีมามิวนิกประเทศเยอรมนีต้องลองสักครั้ง ใครสั่งไม่ถูกเซฟคลิปนี้โชว์รูปเลยครับ เพราะภาษาเยอรมันยากมาก วันนี้นุลเพจใช้แต่เงินต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ